บุรีรัมย์ไข่ยังไม่แตกตั้งแต่แรกเราตั้งการดี หน่วยเฝ้าระวังท่านก็ช่วยชี้ว่าสุขสบายดีไม่มีโรคคา ยื้อมาหลายวันพันผ่านเราจัดการป้องกันตลอดมา จวบจนวันนี้แล้วนะโควิดได้ผ่านมาบุรีรัมย์แน่นอน แต่ตอนนี้ออกจากเมืองเราแล้ว เสียงแซวแซวถามข่าวไม่ถ่ายทอน ต้องมาช่วยกันตัดตอนขอวิงวอนคัดกรองให้ดีอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านจัดประสานทางราชการอีกที ข้อมูลผู้ป่วยเหล่านี้กรองให้ดีๆก่อนจะมีการแชร์ ผู้ว่าบุรีรัมย์สั่งการแล้วเพื่อเป็นแนวมาตรการดูแล รับผิดชอบต่อสังคมดีแท้อย่าได้อ่อนแอเรื่องการป้องกัน ถึงวันทำสงครามอีกครั้ง เราคาดหวังช่วยกันไม่เปลี่ยนแปลง บุรีรัมย์สามัคคีดีแท้ต้องช่วยกันแก้ปัญหาโควิดอีกครามาถึงผู้คนกลุ่มเสี่ยงขอจงเลี่ยงการเดินทางด้วยนะ28 จังหวัดโปรดอย่าได้มาร่วมมือเถิดนาครานี้เอาจริง ประวิ่งไว ประวิ่งไว ไปใส่ละวังแน่ประวิ่งไว ไปใส่ละวังแน่ประเดี๋ยวเฮาสิแย่ สิแย่มันสิแพ้ทุกทางอย่าได้ล่าง ได้ล่างอย่างต่อปฏิบัติซอยกำจัดโลกคา โควิดเอ้ยอย่าเฉยเด้อ กับก็ช่วยกันอีกครั้งครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เรายังไข่ไม่แตกครับ ยังปลอดภัย